สำหรับภาคเช้าคณะสงฆ์ได้นำสวดมนต์ทำวัตรเช้าพร้อมกับคณะกัลยาณมิตรทางบ้านผ่านระบบออนไลน์และได้นำนั่งปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส จากนั้นได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยโดยมีกัลยาณมิตรคำปานกัลยาณมิตรอรทัยโจกเบ่งบุญเป็นประธาน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรและอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีกัลยาณมิตรเพิ่มพูนกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรโทนี่กัลยาณมิตรทีน่าบทุมมีเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์จากนั้นได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ